โอเคครับทุกคนครับนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผม แล้วนี้เราอยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมครับผมกดเข้ามาชุยๆแล้วมาเจอเลย มันให้เดินนะครับผมแล้วก็ให้กระโดด กระโดดซ้ายกระโดดขวาอีกเหมือนเคยครับโอ้ไม่ต้องกระโดดก็ได้ซิกแซกไป ด่านตรวจโอ้เป็นแบบเกมล่าท้านินจา อี พี สองนะครับผมกระโดด เราจะไปด้วยความเร็วกันนะครับผม โอ้ยนี่เพลงอะไรเนี่ยเจ้าหูจังเลย เราอย่าไปแคร์ครับปิดเพลงดีกว่า ทำไมดิ แต่งตัวเหรอหรืออะไร ต้องเติมอีกแล้วไม่เอาไม่มีตังค์เติม โดดซ้ายกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม เออไปลุยแต่นี้มันจะชิวๆหน่อย เป็นเกมล่าท้านินจา เวอร์ชัน Roblox ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ดูความอลังการของมัน มาดูกันว่าเราจะจบกันภายในกี่นาที สุ่มประตู ประตูช้างหรือประตูแมวทุกคน ประตูแมวเนาะประตูแมวประตูแมว อ่ะตายเลยเหี้ยประตูช้างดีกว่า เชื่อช้างเข้าไปแล้วจะเอาอะไรจะเอาหมูจะเอาวัวผมชอบวัวนะไม่ชอบหมู เอาใหม่ครับทุกคนประตูช้างแล้วก็ ประตูหมู แล้วก็ลิงนะหวังว่ามันจะสลับกันนะเชื่อใจ อ่ะโอเคผ่านแล้วด่านตรวจ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กระโดดกระโดดกระโดดโอเคครับลุยยาวๆซัดตรงไปเลย กระโดดไป โอ้ อะไรโดนอะไรตายอ่ะ อ๋อมีสีเขียวอยู่มันต้องรอ โอ้อีกแล้วครับมันติดบั๊กอีกแล้ว โอเคนะได้แล้ว ก็เดินครับก็เดินเดินขยับขยับ ขยับขยับรอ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  โดดข้ามแม่งไอ้เหี้ย ไปครับมาโดนครับนี่ด่านยิมโรทนินจาของแท้ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้าย ขวาโอเคผ่านครับกันเลยครับวิ่งไปครับ ไปด้วยความเร็ว โลเพื่อน โลเพื่อนตกแล้ว ดูเพื่อนดูคนเซียนเพื่อนดูดิ ดิกระโดดไปกระโดดไป ไม่ไง เอาเสียงดวง เราต้องไปขวานะ ขวาแล้วมันสี เอาเหี้ยหลอกกู เฮ้ยสลับสลับ เรากระโดดรัวเลยเราไปด้วยความเร็ว The Fed โดดวิ่งตรงเลย วิ่งตรงไปวิ่งลงไปกระโดดครับกระโดดวิ่งไปด้วยความเร็ว โอเคครับกระโดดซิกแซกซิกแซก เอาใหม่ครับ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดครับกระโดดครับกระโดดครับ กระโดดครับกระโดดครับโอเคผ่านด่าน มาด่านนี้แล้ว กระโดด โอ้ไม่ครับเอาไม่กระโดด โดด กระโดด กระโดด กระโดดไปกระโดดโยงโยงไปเลย เนี่ยสลับซ้ายขวานะห้ามโดนสีแดงนี่ โดนตายแน่ โอเคนี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน เราวิ่งตรงๆไปครับใช้สูตรนะใช้สูตรตรงๆกระโดดขยับไปทีละนิด เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่กระโดดไป นี่ นี่แล้วก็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 นี่ให้แล้วก็นี่ ก็นี่ นี่กระโดดกระโดดขึ้นไปอึดอึดโอเคลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้กระโดดกระโดดเราจะไปด้วยความเร็ว ความเร็วความเร็ว อยู่นี่ระวังพัดกลางๆนะเป็นมีรูอยู่นะเป็นด่านอะไรไม่รู้ เป็นรู กระโดดมานี่นะน้องๆดูไว้ ดูไว้ผ่านด่านแล้วแล้วก็กระโดดไปครับรัวๆดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วครับอุ้ยดูความเซียนดูความเซียนของพี่ โอเค วิ่งไปครับ เหมือนจะมันจะไม่เหยียบสีม่วงนะครับเป็นแถบสีม่วง เราก็วิ่งตรงไปเลย โดดนะครับนี่ ขึ้นนี่นะครับเอ้า ไม่เดินอะไรไปอ๋อไม่โดนเหรอ ลองพัดลองพัดโอเคฮะชิวๆนะแบบนี้ นี่เราก็โดนโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยผ่านผ่านอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็ว ลงหนึ่งปุ๊บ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  โอเคเอา เอาไม่ไม่โดนสี ไม่โดนสีแดงนะไม่โดนสีแดง โอเคกระโดดนะกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดแล้วก็ไปแล้วก็ไป ตรงนี้จะเป็นด่าน มันจะเป็นแท่งอะไรไม่รู้ สามแท่ง ชั้นหนึ่งสามแท่งชั้นต่อไปไม่รู้ กระโดดมันยิมนาสติกเลย ถึงแล้วผ่านด่านแล้ว เรามาที่ขั้นที่สามสิบ เดินต่อ เดินกันต่อไป โอเคผ่านด่านแล้วดู วิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไป เอ้า นี่มันชั้นความสูงนี่หว่า โดดด้วยความสูงขั้นสูงสุด เราไปนะ กระโดดกันไปฮะกระโดดกันไปนะกระโดดกัน โดดตรงโดดตรงโดดซ้ายโดดตรงโดดซ้ายโดดตรงตรงตรง ตรง ตรงเนี่ยมันจะเป็นน้ำพิษ กระโดดหลีกพิษนะครับกระโดดหลีกพิษ มาที่สามสิบสี่แล้วได้สี่เปอร์เซ็นต์ ได้สี่เปอร์เซ็นต์เองนะ เดินไป กระโดด เดินกระโดด <coughs> ปวดคอ โอเคครับโดดต่อไปโอ้ยตาลายแล้วเนี่ยตาลาย ระวังเลยตาลายเนี่ย เนี่ยตาลายแล้วเนี่ยตาลาย ตาลายไป ไปครับ ไป โอเคถึงแล้วเราไปต่อกระโดดรัวเลย ไปดูความไว ไปดูความไวดูไปความไว ดูด ดูดกระโดดครับกระโดดครับ ครับ โดดนี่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  ลงไว้ เป็นความเซียน ใหม่โดดนี่ก่อนแล้วก็ขึ้นนี่ ก็ขึ้นนี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่เราลงเลย นี่ไปนี่ แล้วก็ขึ้นนี่แล้วก็ขึ้นนี่ แล้วก็ขึ้นนี่แล้วก็ขึ้นนี่ เอ้ยพัดดอกดีไม่พัดข้างล่างก็ขึ้นนี่ขึ้นมานี่ นี่นี่ไง นี่ไง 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 อีกเดียวจะถึงแล้วเอาโอเคโอเคถึงแล้ว มาด่านสไลเดอร์สีรุ้งกัน โดดแล้วโอ้ย เอา อ๋อโดดบนนี้เหรอโอเค โดดไปครับกระโดดไปครับกระโดด โอเคครับมาถึงไอ้สามเหลี่ยมนี้แล้ว โดดข้ามไป ทำไมโดดข้ามไปโดดข้ามไป โอ้อยากบอกก่อนเลย โดดข้ามไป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  โอเคถึงแล้วนี่น่าจะให้เดินบนสีเขียวนะ เฮ้ยชัดเจน สีเขียวสีเขียว ซึกแซกซึกแซกซึกแซกไปใช้สเต็ป อาร์ วี ไป เขาวิ่งตรงไปเลย วิ่งหลีกไปเลยวิ่งหลีกไปเลย วิ่งหลีกไป วิ่งหลีกไปโอเคชิวๆวิ่งกระโดดใส่ลูกบอล ลูกบอล สีน้ำเงินสีน้ำเงินน้ำเงินสีน้ำเงิน โดดสีม่วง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 อุ้ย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 มันมันไล่มาโอเค ไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็วครับน้องๆโอเคลงเลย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  โอเคมาหกเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเคมันห้ามโดนสีนั้นนะเออ ตรงวางตรงวางอะ ให้นะขนาดนี้เหมือนจะให้ อ๋อมันบันได นี่วิ่งลงไปเหรอยังไง โอเค มันจะไล่ตามหลังมาแล้วโอเคผ่านด่าน โอเคกระโดดไปเลย ซิกแซกต่อไป ลงไปซื้อกันโดดโดดเลยโดดลัดโดดลัดโดดไปด้วยความเร็วครับน้องๆชิ่งเลยชิ่งเลย ก็วิ่งไปเลยวิ่งตรงๆไปเลยกระโดด วิ่งตรงๆไปแล้วก็นี่อุ้ยตรงนี้เหมือนจะยากนิดหน่อยนะพลาดมาตกเหวแล้วเนี่ย โอเคครับเราไปครับเราใช้ความนิ่งโอเคครับชิวๆครับ นี่เลย โอเคนี่ความชิว ความชิวความชิว ความชิวของผมดู โดดข้ามโดดข้าม โดดข้ามไปโดดข้ามโอเค นี่ครับไปอะได้ ผมกะเดาว่ามันไม่ให้โดนสีน้ำเงินไอ้ที่สูงๆนั่นอะ เลยโดดข้ามไปดีกว่า เพื่อความชัวร์ มันแล้วนี่ด่าไต่ไกลกำแพงนะ <laughs> ด่าไต่กำแพง ด่าไต่กำแพงไต่เข้าไปวิ่งเลยวิ่งลงเลยวิ่งลงเลย มาแล้ว สีม่วงไปสีเขียวต่อสีเหลืองต่อสีส้มต่อ โอเคผ่านด่านเจ้านี้ให้ง่าย โอเค ใบเยอะใบ มูลใช้กี่นาทีนะในการจบเกมนี้ นี่นะไปนะออกสิบแปดแล้ว รัวเลย ไปดูความรวด ไปดูความรวดเร็วเลย รวดเร็วเลยครับ โอ้ไม่ แหมไม่ อืม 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 อืมเดินไปครับเดิน โดดกระโดดโดดไปแล้วโดดไปกระโดด โอเคไปเลยครับยาวๆเลย ขึ้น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 กระโดด แล้วกระโดดลงไปเลยฮะเอ้ย มาแล้วกระโดดนะกระโดดหลบเหล็กสีแดงแน่ เอ้ยกระโดดนะกระโดดนะฝึกทักษะได้ดีนะเกมนี้ นี่ นี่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 โดด โดดโอเคครับ ไปไปอย่างรวดเร็ว ได้เก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค วิ่งไงครับวิ่งไงครับ วิ่งไปครับวิ่ง โอเคนิดเดียว เอาใหม่ครับเอาใหม่วิ่งไป ซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซิกแซกโดดบันไดติมโดดบันไดติม โดดไป กระโดด กระโดด ถึงแล้วขึ้นไปทำยังไงอะ อ๋อวิ่งสลับ โอ้ยเกือบตกเอ้ยเอ้ยเอ้ย นิดเดียวเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเออเออเออ เออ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 ไอ้อีอีโอ้ย นี่ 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 นี่นี่ผ่านด่านแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะกับด่านนี้ เราจะไปกันต่ออีกไหม เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้า โอเคนะพี่ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเหมือนเกมจะแหลกแล้ว ทุกคน ไว้เจอกัน อี พี หน้านะ อี พี นี้ขอจบเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย